สวัสดีครับพบกันคลิปนี้นะครับผมตอนนี้ผมพามาดูนะครับแตงโมทดลองของเรานะครับ เพราะว่า มาดูว่ามันจะ สุกหรือยังเนาะนะครับ ตามปกติแล้วนะครับ ถ้ามือตรงนี้มันแห้งนะครับเนี่ยมือ เขาเรียกว่ามือหรือว่าหนวดมันเนี่ย ถ้ามันแห้งดำตายแล้วก็ แตงโมก็จะสุกนะครับ ก็เชื่อว่างั้นเนาะ นะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวนี้ยังไม่แห้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ตัวไหนที่มันแห้งบ้าง นะครับ มาดูตัวนี้ครับ แห้งไหมครับ ลูกเล็กๆนะครับเพราะว่า แตงโม เราไม่ได้ไถนะครับเราก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีลูกที่จะให้ทดลองดูเลยว่า มันจะสุกไหมนะครับ ดูนะครับ อันนี้ รู้สึกว่าแห้ง ลองพิสูจน์ดูไหมนะครับว่า มันจะเหมือน แต่ว่าตรงนี้ยังไม่แห้งนะครับ ยังไม่แห้ง ก็คงจะยังไม่สุกนะครับ ดูลายแล้วก็ ยังไม่แตกเท่าที่ควรนะครับ อันนี้ยังแข็งอยู่นะครับ ก็จะมาดู ลูกยังเล็กๆนะครับเพราะว่าลูกไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าแตงโมของเรา ไม่ได้ ค่อยบำรุงแบบ ใช้เคมีนะครับเพราะว่าเราใช้ชีวภาพนะครับก็เลย นะครับเป็นแตงโมที่ธรรมชาติธรรมชาติครับ ว่าจะลองดูสักลูกก็ไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือลูกใหญ่ที่สุดนะครับพวกนี้ก็จะเป็นลูกเล็กๆนะครับ ลูกเล็กๆลูกน่ารักน่ารักพอดีพอดีนะครับ นี่ครับ พามาดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือแตงโมทดลองนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไถดินนะครับนี่ นะครับเราขุดหลุมนะครับถ้าจะขุดหลุมก็ทำหลุมใหญ่ๆไปเลยนะครับทำหลุมใหญ่ๆ นะครับเพื่อที่จะให้มี การเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ปกติแล้วก็จะต้องไถนะครับ แตงโมปลูกดินเหนียวนะครับ ถ้าปลูกดินทรายนั้นมันก็จะดินก็จะร่วนกว่านี้นะครับ ก็จะมีความเจริญงอกงามกว่านี้นะครับ ถือว่าได้เท่านี้ก็สำเร็จประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราปลูกไว้กินเองครับ ปลอดสารครับ